และนี่ใครเนี่ย ลูกค้ามาผิดร้านหรือเปล่าครับเนี่ย
ถูกแล้วดิ ที่นี่มันร้าน สี่สองห้าดีกรีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ แล้วแต่งตัวจะไปไหนครับเนี่ย
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง
โอ้โห เยอะนะ
แต่หลักๆแล้วเนี่ยผมจะไปเที่ยวแคมปิ้งที่เขาใหญ่แหละครับผมมาชอบธรรมชาติผมจะไปดูน้องกวางซะหน่อยพี่มีเคสดีๆถึกๆทนๆลุยๆแนะนำผมบ้างไหมครับ
อ๋อได้เลยครับร้านเราเนี่ยมีเคสเยอะมากเลย เราอยากได้ขั้น หยุด นี่มันร้านขายเคสไม่ใช่ร้านกางเต็นท์เขาใหญ่ สุดเหมือนกันนะเองเนี่ย อ่ะ ยู เอ จี Monarch กันกระแทกเลเวลสาม
ไม่เอาอยากเปลี่ยนบ้างอะ
งั้นสเปค Presidio Grip สวมหลังแกร่งกันกระแทกเลเวลสอง
ไม่เอาแบบสวมหลังผมอยากได้แบบประกบ
แม่งไม่บอกแต่แรกว่ะ งั้นตัวนี้ดีกว่าครับ Pelican Shield ที่สุดของสายถึก ตกจากผาหิน หก เมตรก็ไม่กลัว ทดสอบมาให้แล้ว
ผมเอาตัวเนี้ยใส่ผมด้วย
จัดไปครับ ตัวเนี้ยด้านหลังก็สวย ขอบมุมก็หนา
เฮ้ย
กันกระแทกดีด้วย
เฮ้ยพี่
น้องลองดูดิ
เฮ้ยพี่ ผมขอเครื่องผมคืนหน่อยนะพี่
อ่ะนี่ครับ คุณลูกค้าแน่ใจนะครับว่าเข้าป่า